อ่ะ ไปดีกว่าบอกเพื่อนๆ บ๊ายบาย อ่ะ ไม่บ๊ายบายเหรอ
นี่
ก็ไม่บายบ๊ายบายเพื่อนๆเหรอ เล่นเสร็จแล้ว
เป็นเพื่อน
เพื่อนๆจะดูน้องบีมเล่นต่อเหรอครับ
เป็นเพื่อนจีจิว
หืม
พี่จิว พี่จิว
พี่จิ๋ว ให้พี่จิ๋วดูอ่ะ พี่จิ๋วเขาจะดูหนูเปล่า ฮะ
ช้าง
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือ สามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องบีม และกดรูปกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่น้องบีมลงคลิปใหม่ อย่าลืมกดกันนะคะ ของเล่นเกมตกปลารูปช้างนะครับ
คนละสองสองมี
อันนี้ของเล่นเกมตกปลานะคะ น้องๆ วันนี้น้องบีมจะมารีวิวเล่นเกมตกปลาให้ดูนะคะ อ้าว เดี๋ยวแม่บีแกะให้นะ
ไม่มีดี
อ๋อ น้องบีมเป็นเด็กดี จะได้เล่นของเล่นใช่ไหมครับ
เป็นของเล่นเอาเจ็บแล้วที่หนึ่ง
อ๋อ เล่นของเล่นแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่ เก่งมาก น้องบีมบอกเล่นของเล่นแล้วต้องเก็บเข้าที่นะครับ อันนี้คือไม้ตกปลา อันนี้ถือสิลูก เดี๋ยวแม่หมุนให้ นี่ไม้ตกปลานะ นี่ที่ตกปลาแบบไขลาน อ้าว โอ้โห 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 ดูสิ โอ้โห น้องบีมเก่งจังเลย ตกปลาได้ด้วย อือหือ อ้าว ตกปลาเลยครับ น้องบีมตกปลา อือหือ ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห ไหนน้องบีม ให้เพื่อนดูซิ ช่วยเพื่อนดูซิ ตกปลาได้ ไหน โอ้โห ตกปลาได้กี่ตัวลูก เอาไข่ลาน ไข่ลาน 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 ไข่ลานด้วย ไข่ลานด้วย อ้าว เอาตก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 เอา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 เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว โอ้โห ได้กี่ตัวแล้วลูก ใส่ใหม่ นี่ หืม แจ๋วจริงๆเลย เกมนี้เนี่ย ดูสิ อ้าว ใส่ไว้ ใส่ไว้ มันจะหมุนแล้ว
ไปเก็บไปก่อน
โอ้โห อื้อหือได้อีกตัวแล้วเหรอโอ้โห ให้เพื่อนดูสิ น้องบีมตกปลา
อู้น้ำปวด น้ำปวด
ครับ เกมตกปลาแบบ ยี่สิบ บาทนะคะ เลยต้องใช้เป็นแบบไขลานเอา ไม่ได้ใส่ถ่านนะคะ ถ้าใส่ถ่านก็ น่าจะเล่นสนุกกว่านี้นะ อันนี้ ขากลับบ้านนะคะ แวะร้าน ยี่สิบ บาทให้น้องบีมเขา น้องบีมเขาอยากเล่นของเล่น ของเก่าเขาไม่เล่นแล้ว เขาอยากเล่นอันใหม่บ้างนะคะ เลยแวะซื้อให้ อีกสองตัวบีมจะตกได้ปะครับ
ไปได้
ตกได้ปะ
ไปได้
ตกไม่ได้ ทำไมตกไม่ได้อะ อะไรเลย เนี่ยตกได้ ใครบอกตกไม่ได้ อื้อหือ อ้าว เอาปลาลง ปุ๊บ ปลาสีอะไรอันเนี้ย
สีเหลือง
สีเหลือง แล้วมีสีอะไรอีกครับ
สีชมพู
สีชมพู สี สี
เขียว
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 สี
สีชมพู
ชมพู สี สีอะไร สีอะไรครับ น้องบีมรู้จักเปล่าสีอะไร สี
สี
เขียว
สีเขียว
รู้ทำเป็นไม่บอกแม่